สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Bell Review Everything วันนี้นะคะเป็นวันที่แบบตื่นเต้นมากคน เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะไปทริปกันจัดทริปกันแบบว่าไปเที่ยวแบบครอบครัวเลยก็คือจะไปจังหวัดเอ่อจันทบุรีค่ะ ไปดูน้ำทะเลอันแสนสวยงามที่หาดเจ้าราวนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะต้องไปนัดเจอกันที่บ้านของเบลค่ะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวพักรถก่อนนะคะ เข้าห้องน้ำ ค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็เดี๋ยวพักทานข้าวเที่ยงกันก่อนที่ร้านจันโภชนานะคะ
ค่ะก็จะเป็นสถานที่แรกที่เราจะมาถ่ายรูปเก็บไว้กับครอบครัวนะคะ
ถ้ามาจันทบุรีเนี่ยจะต้องมาที่นี่เหมือนเป็น
ศาลศาลจังหวัดจันทบุรี
เหมือนเป็นจุดชมวิวเหมือนเป็นจุดถ่ายรูปเนาะ
ใช่เป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่ง
เป็นใช่เป็นแลนด์มาร์คของ
ของจังหวัดเชียงใหม่
ของจันทบุรีเลยค่ะ
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเราจะ ไปถ่ายรูปกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะขึ้นโชว์ให้ดู แล้วเราก็กำลังจะไปถ่ายรูปทางด้านหลังนี้ค่ะ เขาบอกว่าสวยมากนี่เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ นี่ทำ vlog เหรอ ยิ่งใหญ่มากทุกคนแบบว่าครอบครัวเราเป็นครอบครัวใหญ่อะแล้ว ก็เหมือนแบบว่าถ่ายรูปเนาะเก็บไว้แบบครั้งหนึ่งเคยมาแบบเที่ยวทริปครอบครัวใหญ่มากเห็นไหมคะทุกคน แต่ว่าแบบแต่ว่าแบบแดดร้อนมากทุกคนแดดแรงจริงๆ
ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสถานที่ที่สองนะคะ ก็คือเราจะมาน้ำตกพลิ้วนะคะ จะเห็นได้ว่า รอบๆข้างเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นเหมือนรีสอร์ทเนาะให้แบบว่านักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาพักค่ะ ก็เดี๋ยวข้างในเนี่ยก็จะเป็นตัวของน้ำตกพลิ้ว
ค่ะ
น้ำตกเร็วๆๆนะคะ
น้ำตกพลิ้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็คือเหมือนเป็นแบบว่าใกล้เทศกาลปีใหม่เนาะก็คือเหมือนส่งท้ายปีแล้วซึ่งวันนี้เหมือนเขาก็เปิดให้เราเนี่ยเข้าเข้าฟรีนักท่องเที่ยวก็เข้าฟรีด้วย
เลิศเลย
นี่ค่ะ
สองวันนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่งหกห้า
ค่ะ อ๋อ ใช
เอ่อ่ เอ่อตัว
อืม
วีล็อกนี้ก็คือจะเผยแพร่วันไหนคะ เราจะทันเพื่อนๆให้มาประชาสัมพันธ์เพื่อนๆทันหรือเปล่า
<laughs> ทันอยู่นะคะทันอยู่ค่ะ ก็คือบรรยากาศรอบๆเนี่ยก็คือค่อนข้างดีเลยนะคะทุกคนแบบดูร่มรื่นค่ะร่มรื่นจริงๆพวง
ร่มรื่น
อ๋อ นี่เห็นไหมคะปลาพวง
อันนี้แค่จิบๆเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเนี่ยเยอะ
นี่
เป็นพันตัว
เนี่ยก็ส่วนเหมือนส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าเห็นเขาเอาแบบเข้าไปแช่กันแล้วปลาก็จะมาตอดเท้าเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินลงมาชั้นล่างคือทางเนี่ยค่อนข้างชันมากหินตรงนี้คือลื่นมากทุกคนระวังกันนิดหนึ่งนะคะ นี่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 ตอนนี้ก็เอาขามาจุ่มน้ำตกเย็นอะทุกคน เย็นมากอะเห็นปะเย็นมากทุกคนโอเคค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาแบบห้าโมงแล้วเนาะก็มาจุดเขาเรียกว่าอะไร วัดเกาะปะเรียนใช่ไหม <laughs> ข้างหลังเหมือนแบบว่าเป็นจุดชมวิวจุดถ่ายรูปเนาะอืมเดี๋ยวจะให้ไปดูใกล้ๆตรงนู้นมันจะมีวิวสวยกว่านี้ ไปกันเลยทุกคนเอโอเคทุกคนอ่ะเอาจริงไม่มีอะไร
อืมคอกวัว
อุ้ยวัวทุกคนวัววัว
วัวนมอ่ะ
วัวเป็นวัวไปดูกันนะไปดูกันไปดูกันทุกคนมีวัวด้วยน่ารักเนาะเนาะโอ้มีวัวแล้วก็มีม้าด้วยเห็นไหมค่ะหนึ่งร้อยเมตรที่เราขึ้นมาสวยอยู่นะทุกคนวิวโอเคอยู่ตอนนี้นะคะก็ได้เวลา time to eat กันแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะตอนนี้นะคะเราก็มาทานข้าวกันแล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวพอเราทานข้าวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีจับฉลากของขวัญค่ะทุกคนไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ นี่คือ ทะเลจันทบุรีหาดเจ้าหลาวในยามเช้าตอนเจ็ดโมงครึ่งค่ะทุกคน น้ำทะเลใสมากอ่ะ เห็นปะใสจริงๆอ่ะทุกคนดูดิ ใสมาก ใสมาก นั่นอาม่ากับลูลม อาม่าลูลม <laughs> อาม่าแกนะคะ มาตั้งแต่ตอนเจ็ดโมงไม่มีใครมาหาแกเลย อ่าสวยไหมคะถ้าสวยปรบมือหน่อยค่ะ สุดยอด ขอเสียงปรบมือให้กับน้องค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่คาเฟ่ทุเรียนนะคะ ก็ทุกอย่างนะคะก็จะเป็นเมนูทุเรียนหมดเลย มีส่วนผสมของทุเรียนหมดเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ค่ะก็จะเป็นนมสดทุเรียน brown sugar ทุเรียนมิลเชค นี่นะคะ ทุกอย่างคือมีส่วนผสมของทุเรียนหมดเลย มีมัทฉะทุเรียนด้วย อืมพิซซ่าทุเรียนทุกคน พิซซ่าทุเรียน นี่อลังการมากทุกคน อย่างที่เบลอะบอกไปตั้งแต่เริ่มต้นนะคะว่าความพิเศษเนี่ยของที่เนี่ยก็คือเหมือนเขาเนี่ย ให้บ้านเนี่ยเป็นคาเฟ่เลย คือมันจะมีมีความแบบว่ามีความอบอุ่นอะทุกคนเวลาเราเข้ามาในคาเฟ่ใช่ไหมเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย คือเราแบบอยู่ในธรรมชาติอะทุกอย่างแบบล้อมรอบไปด้วยต้นไม้แล้วคือทุกมุมอะก็คือเราสามารถถ่ายรูปได้อะคือมุมนี้ก็คือแบบถ่ายแล้วก็คือสวยอะเห็นไหมคะทุกคน เราก็แบบว่าเปิดแมสได้นะ เพราะว่าเราแบบอยู่ในโซน private เนาะตรงนี้ก็แบบจะไม่ค่อยมีคน ดูสิ ข้างหลังก็จะแบบกว้างมาก นี่ค่ะ โหมาจันทบุรีเนี่ยก็คือจะต้องมาคาเฟ่ทุเรียนนะคะ ถ้าไม่มาเนี่ยก็คือถือว่าไม่ถึงนะสำหรับเบลนะ เพราะว่ามันดูแบบว่าร่มรื่นอะทุกคน อืม เดี๋ยวพาไปดูส่วนอื่นๆดีกว่า แบบว่าใครอยากได้บรรยากาศเนี่ยก็นั่งข้างนอกดีกว่าเนาะข้างนอกก็จะแบบได้แบบ feel ความเป็นธรรมชาติอะทุกคนเห็นปะ เห็นไหม ร่มรื่นเนาะ ร่มรื่น ตรงนั้นนะคะก็จะเป็นเหมือน tree house คือเหมือนแบบบ้านต้นไม้อะทุกคน แล้วเมื่อกี้เห็นแบบกระต่ายสองตัวด้วยนะ มันอยู่ตรงนั้นอะน่ารักมากอะทุกคน เห็นปะ
ไม่แบ่งสั่งอะไรอ่ะ
เย็น
อืม
อืม
เป็นกาแฟนะเว้ย
เมเลไม่ไม่แต่งหน้าให้น้องสาว
เอาจริงๆมันก็
อื้อหือเครื่องสำอางเกลื่อนกลาดไปหมด
รสชาติเหมือน นมเปรี้ยวอะทุกคน
แต่เสียงเขา
มันเหมือนแบบว่ารสชาติแบบนมเปรี้ยว แต่ว่ามันก็แบบมีความแบบมีกลิ่นทุเรียนอะทุกคน
ซากศพ
อืม
ฟันฟัน
ฟันเหลืองจัง ร้อนหนักเลย
เอ้ย ไอ้โม
อันนี้นะคะมาปี๊ด มาปี๊ดอะไรนะคะ มาปี๊ด
มาปิดโดะ
มาปี๊ดโดะมะนาวโซดานะคะ
อะไรอ่ะ
เอ้ยมาปี๊ด